สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ พบกับเราช่องพังปีใหม่ Channel นะครับ
สามร้อย มาทอน ทอนสามร้อย
โอ้โหท่าอะไรครับ กล้วยข้าวปาก
ไปก่อนสั่นเดี๋ยว
โอ้โห
ให้ดอก
กินแต่เช้าเลยนะครับ โอ้โห เสียงดังด้วย โอ้
ยังว่า มันเป็นแห้ง
วันนี้อากาศเช้าๆครับ อากาศไม่ร้อนไม่หนาวพอดีนะครับ เย็นๆพอดีเลยครับ อากาศวันนี้ น้องดาวอยู่ ข้างบ้านอยู่นะครับ โอ้ ขอหยังขอหยัง ขออะไรครับ ขออะไร ขออาหารให้ผมหน่อย โอ้ดาวหิว ดาวหิว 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 อร่อยครับ อร่อยมากเลย เอาเอาอุ้มบุญก็เลิกรัก ดูอุ้มบุญเลิกรักทำอะไรกันครับ
ใช้ดาวเตะหมา
<laughs>
ดาวเตะพี่อย่างไร
ส่วนข้างๆเรานะครับ นู่นสาวสวยของเราอยู่กับพี่โมเมครับ สาวสวยของเราสาวปีคนสวย สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ คอยเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราทั้งสองช่องนะครับ พังปีใหม่กับพังปีใหม่ Channel นะครับ อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราเยอะนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับ วันนี้อุ้มบุญอยู่ข้างๆใกล้กันกับเลิศรักเลยนะครับ พี่เลิศรัก โอ้โห สนุกมากเลยครับเด็กๆวันนี้ อยู่ด้วยกันเยอะๆครับ
หลวงปู่ไปจมติดเขามา
สนุกมากเลย
มามามามือคนผู้ชายนั่นมา
เอา
มันติสวย
ดูครับ ทำอะไรครับ
แหงล่อไปไหน
ขออีก ขออะไรครับ ขออะไร ขออะไรครับ โอ้ดาวหิวมาก โอ้โหขอหน่อย ขอหน่อย โอ้โห กินเก่งด้วยครับ กินเก่งจะได้โตไวๆครับ อืม
แม่นบอก
อร่อยจัง อร่อยจัง ทางนู้นก็นู่นครับ แม่ต่ายกับแม่ แป้งนะครับ อยู่ข้างกันนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ห้อยห้อยเลิศรักสี่ร้อยกับบ้าน วันนี้จะโดดเรียนแล้วหรือรัก โอ้โห นั่นครับแม่แม่ของเรา
นะแม่ว่าเอาหมอเขาแม่แม่นะ ตักมากก็ได้น้องปุ้มตักเขาไม่แม่แม่ดู
เอาโอ้โหทำอะไรกันครับมัน โอ้
น้องแก้วหาวใส่บักพร้าวคุณน่ะ น้องแก้วหาวใส่บักพร้าว
โอ้โห สุดยอดเลยครับนี่ เล่นกันค่อยๆนะเด็กๆนะ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นกัน อยู่ใกล้อุ้มบุญแล้วครับเลยรักคุม เดี๋ยวอุ้มบุญโดดเรียน วันนี้ปีใหม่เราก็เป็น
มอมอมาทอมาทอผู้ชายเอ้ย
หัวหน้าห้องนะครับ มาคุมเด็กๆแต่หัวหน้าอยู่ฝั่งทางด้านนอกนะครับ หน้าห้อง อ่าคนไหนตีกันเดี๋ยวหัวหน้าห้องจะ ทำโทษนะคนไหนดื้อเด็กๆ ฝั่งทางนู้นมันชูครับโน่มันชูอยู่ไกลๆกับเพื่อนนะครับอยู่ฝั่งทางด้านนู้น นี่ได้เห็นหลายๆเชือกครับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่น่าเข้ามาชมคอยเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราเยอะๆนะครับ โอ้โหดีดมากเลยช่วงเช้า คนกินข้าวหายไปไหนหมดครับนี่
เออเพิ่นมาแม่พ่อเต็มยัง
กำลัง
คุณเขานะ
โอ้โหนี่ กินก่อนอิ่มก่อน ทยอยกินกันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับวันนี้มีกับข้าวมี ปลาขึ้นปลาย่อนเป็นบ่นี่ปลาย่อนเหมือนปลากระแยง อร่อยมากปลาทอดมี
อะไรถึงนี้มึงจะ
น้ำพริก อร่อยมากครับมาเด้ครับ เอฟ ซี มากินข้าวด้วยกันนะครับ มามามากินข้าวครับกินข้าวเรียกควานช้างก่อนครับ มากินข้าวด้วยกัน ช่วงเช้าครับกินข้าวแล้วก็ทำงานครับ กินข้าวครับกินข้าวครับ โอ้โหวันนี้กำลังปอกมะพร้าวถอดเสื้อนะครับ
วันนี้มามือ
โอ้โห
มือใหม่หัดขับ
กำลังหัดขับ
เด็กนักเรียน
อืมเหมือนเด็กเลยครับกำลังเข้าโรงเรียน
กำลังเรียนรู้
ครับผม โอ้โห ดีใจมากเลยพ่อปอกมะพร้าวให้กินครับเนี่ย เออเออ คึกคักเลยแก้วตาวันนี้อากาศเย็นด้วย สุดยอดสุดยอดวันนี้ เอาทางนู้นก็เอานู้นครับบุญชูกับสีจันทร์ โอ้ สาวปีคนสวยของเรา เอาเด็กๆขอเสียงหน่อยอุ้มบุญน้องเสียงหน่อยโอ้โหเสียงสวยด้วย ปีใหม่จ้า ปีใหม่สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยสวัสดีค่ะก็แล้วใจสวย ใจสวยไหนถอนสายบัวยังไงมาเข้าโรงเรียนอ่ะเก่งๆหน่อยถอนสายบัวให้สวย โอ้โห เอาเอาเอา โอ้โห กำลังเล่นสนุกครับช่วงอากาศเย็นๆช่วงเช้าๆนะครับคึกคัก อากาศเย็นหน้าหนาวอารมณ์ดีทุกเชือกเลยครับวันนี้ ก็อย่าลืมเข้ามารับชมกันเยอะๆนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกคนนะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องทั้งสองช่องของเราด้วยนะครับ พังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะครับ โอ้โห โอ้โหเลือดรักเล่นท่าไหนครับเนี่ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห ดาวครับมือดาวครับน้อยดาวครับน้อย ดาวครับน้อยครับหน่อยครับหน่อยครับหน่อย ครับหน่อย เอาเอวลังปักกลังปักกังเอาใส่หัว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 กัน เอาใส่หัวใส่หัวใส่หัว โอ้เอาอะไร โอ้เอากล้วยเข้าปากอย่างเดียวเลย โอ้โห อากาศคึกคักนะครับโอ้โหอารมณ์ดีทุกตัวเลยครับ ทุกเชือกเลยนะครับเนี่ย แต่งแล้วแต่งแล้วพอเล่นครับมากินข้าวครับมากินข้าว นี่ครับ แม่แม่เราอยู่ฝั่งทางด้านนี้นะครับ แม่ตายและแม่แป้งนะครับ
มาพี่ ให้เบิ่ง
พูดตายมึงมาตัด ไปไป
ได้จักลูกแล้วมันนี่พ่ายพริก
เออดีเนี่ย
ลูกเดียว
นี่
แต่บอกมานี่เดียว
กำลังได้ลูกเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้
โอ
เดียวนี่
นี่มาเบิ่ง
โอ้นั่นผลงานคุณตาพริกเด้อบัดนี้
มาเบิ่งการเฮ็ดนี่มาเบิ่งการเฮ็ดนี่
เป็นตาแก้เสียได้บ่บัดนี้
แกส่งเลย
<laughs> ดูครับความสามัคคีครับชาวช้างนะครับโอ้โหความสำเร็จนะครับเนี่ย นี่ครับเรามีผลไม้ให้เด็กๆด้วยนะครับมีมะพร้าว ทำจากเด็กแก๊งเองนะครับโอ้โหสุดยอดนี่พอเลื่อนกระปอกพอเบอโอ้พอเลื่อนก็ได้หลายเถอะ
ไม่
มึงวะ
เงินแต่งเมียก็ไปปอผ้านี่ละ
โอ้หุ่นพอเลื่อนได้หลายคุณตาพริกคุณตาพริกสู้ๆเออสุดยอดเลย
เอาเอาจะไหน
ผ่านผ่านผ่าน นะครับ ชาวช้างกันความอบอุ่นของชาวช้างแล้วครับความสามัคคีนะครับสามัคคีคือพลังนะครับ แล้วก็เด็กๆก็ได้กินทุกเชือกนะครับเดี๋ยว ไปดูเด็กๆข้างในต่อนะครับ สุดยอดเลยครับวันนี้ เอา ดูครับ ใครมาจอบร้อยเปิดน้ำครับนี่ ใครเปิดน้ำครับนี่ใครเปิดน้ำแล้วไม่ปิดเลยครับ ไหน ใครเปิดน้ำครับเลือรักไหมโอ้เลือรักผมเอง เปิดน้ำหิวน้ำแล้วกินเองเลยเหมือนน้องดาวเลยครับ ก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราเยอะนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่แล้วก็พังปีใหม่สองช่องปีใหม่ Channel แล้วก็ พังปีใหม่นะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านคอยติดตามคอยสนับสนุนด้วยนะครับ นี่ ดูครับ เอา อย่าตีกันนะเด็กๆก็เล่นตามภาษาเด็กนะครับ เด็กๆก็เล่นกันอย่างนี้แหละครับช้าง เหมือนคนแล้วครับได้อยู่ร่วมกันเยอะๆมีความสนุกเล่นด้วยกันก็สนุกมากเลยครับ นี่ คุณโมเมทองครับโมเมทองกับน้องพลอย ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เยอะนะครับเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเรานะครับ เอามาขอบคุณแม่ เอฟ ซี หน่อยเลยเรียกแม่แม่มาดูเยอะหน่อยเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนะคะ ใจสวยถอนสายบัวสวย เออสิบโลลากโลเลยครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องทั้งสองช่องของเรานะครับ อย่าลืมชมกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่ไปคอย แรงผลักดันสนับสนุนกับช่องของเราทุกๆท่านนะครับขอให้มีความสุขในการรับชม แล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ไปไหนมาไหนอย่าลืมใช้ ผ้าแมทแล้วก็น้ำยาเจลล้างมือนะครับ จะได้ปลอดภัยเป็นห่วงจากครอบครัวเราชาวช้างนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ